สวัสดีค่ะวันนี้มาพูดเรื่องสวีเดนฟรีเซ็กนะคะใครแต่งงานกับคนสวีเดนแล้วเจอคำถามนี้บ้างคะเราเคยเจอคำถามนี้นะคะ ตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆนะคะฟรีเซ็กที่สวีเดนหมายถึงว่าไม่มีการซื้อขายหรือค้าประเวณีนะคะ การซื้อขายหรือค้าประเวณีที่สวีเดนผิดกฎหมายนะคะ แต่ผู้ชายไทยคิดว่าโอ้โหอยากมาสวีเดนนะคะกะเต็มที่นะคะ ไม่ใช่นะคะเข้าใจผิดนะคะ ผู้หญิงที่สวีเดนทุกคนมีรายได้นะคะ สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะคะ ผู้ชายสวีเดนนะคะ ถ้าไม่หล่อไม่เนียบไม่ดูดีนะคะ ผู้หญิงเขาไม่สนใจเลยนะคะ ผู้ชายสวีเดนนะคะ ส่วนใหญ่จะแต่งตัวดีนะคะ หอมหล่อนะคะ เซ็ตผมแต่งผมเก่งกว่าผู้หญิงอีกนะคะ ไม่งั้นไม่มีสาวมาสนใจเขานะคะ เราเคยมีเพื่อนที่ทำงานเป็นผู้ชายนะคะ อายุประมาณ 30 กว่าๆนะเขาบอกว่าถ้าเขาอ้วนนะคะ แฟนเขาจะทิ้งนะคะ แฟนก็สั่งมาเลยนะคะว่าห้ามอ้วนนะคะ อีกอย่างกฎหมายที่สวีเดนการมีเซ็กนะคะ ทั้งสองฝ่ายต้องมีความพึงพอใจนะคะ ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ใช่อีกคนนึงต้องการอีกคนนึงไม่ต้องการก็ไปไม่ได้นะคะ คนที่สวีเดนหย่าร้างกันเยอะนะคะ
เราว่าดีนะคะ ถ้าไม่รักก็หาใหม่นะคะ จะได้ไม่มีชู้ไม่คบซ้อนนะคะ และเปิดโอกาสทำให้เราได้เจอคนที่ดีๆขึ้นนะคะ แต่ผู้หญิงไทยถ้ามาอยู่นี่ต้องเข้าใจระบบเขานะคะ เราต้องมีรายได้นะคะ เราอยากแนะนำเพื่อนๆที่มีลูกนะคะ เพื่อนๆอย่าไปอยู่บ้านดูลูกอย่างเดียวนะคะ เราต้องทำอะไรให้เรามั่นคงนะคะ เรียนหนังสือหรือว่าทำงานนะคะ ให้เรามีรายได้มั่นคงให้สามารถอยู่ได้ในสวีเดนด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่พึ่งพาสามีนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ถ้าเรามีลูกนะคะ ถ้าเขาป่วยนะคะ หยุดอย่างน้อย 3 วันนะคะ เป็นเหาเป็นหวัด หรือเป็นไข้นะคะ ห้ามไปโรงเรียนเด็ดขาด ครูก็จะซีเรียสมากนะคะที่นี่ก็จะถึงเราจะดื้อดึง พาลูกไปเป็นหวัดนิดนึง พาลูกไปโรงเรียนนะคะเขาจะโทรมาตามให้ไปรับลูกกลับเลยนะคะ อย่างเรานะคะ มีลูก 3 คนนะคะ หมดไปแล้ว 9 วันนะคะ เพราะเขาจะเป็นไข้ติดกันเป็นหวัดติดกันนะเด็ก ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งวันกับสามีนะคะ ให้สามีอยู่บ้านดูลูก ถึงจะเขาจะมีรายได้เข้ามามากกว่านะคะ แต่เราไม่สนใจนะคะ เราก็จะไม่ได้บรรจุงานนะคะ ถ้าเราขาดบ่อยนะคะ อันนี้แนะนำอยากให้เพื่อนๆมีความมั่นคงนะคะ สามารถอยู่ในสวีเดนได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่พึ่งพาผู้ชายนะคะ เหมือนผู้หญิงสวีเดนนะคะ ผู้หญิงสวีเดนนะคะก็เก่งมากนะคะ งานบ้านงานเรือนนะคะ และทำงานนอกบ้านนะคะ เพื่อนผู้หญิงสวีเดนที่เรารู้จักนะคะแทบทุกคนเลยนะคะทำงานบ้านเก่งนะคะ แล้วก็ทำอาหารอร่อยนะคะ แล้วตัดหญ้าเองนะคะ ทาสีบ้านเอง ปูกระเบื้องเอง ปูวอลเปเปอร์เองนะเขาทำได้หมดเลยนะคะ Amazing มากนะคะ ผู้หญิงของสวีเดนนะคะ เก่งกว่าผู้ชายอีกนะคะ เวลาเราไปกินเลี้ยงบ้านคนต่างชาตินะคะ เพื่อนสวีเดนนะคะจัดโต๊ะสวยเหมือนโรงแรมเลยนะคะ คนสวีเดนหาคู่ที่ไหนเราจะแนะนำนะคะ เราเคยทำร้านอาหารติดบ้านพักคนชรานะคะ วัยปลดเกษียณที่สวีเดนจะแซ่บสุดนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีภาระไม่มีอะไรแล้วนะคะ เขาจะสนุกสนานเต็มที่เนาะจัดงานเลี้ยงบ่อยมากนะคะ ทุกเทศกาลนะคะ วันเกิดวันอะไรนะคะ เขาจะรวมกลุ่มของเขานะคะ เราเห็นอายุ 80 เขาก็แต่งงานกันนะคะ เวลาจัดงานนะคะก็จะมีเต้นรำมีร้องเพลง มีเล่นจับฉลากนะคะ สนุกสนานของเขานะคะ ดีมากนะคะ คน อายุมากที่นี่นะคะ เขาไม่เหงาเหมือนบ้านเรานะคะ คนอายุมากที่นี่เขาแต่งงานกันก็เยอะนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ได้เรื่องตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ไปหาหมอไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะสังคมสวีเดนต้องพึ่งพาตัวเองทุกอย่างนะคะ อย่างเวลาไปซื้อของนะคะ ต้องแบกเองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเพื่อนมีคู่คิดนะคะ ช่วยกันนะคะ มันก็ดีกว่าอยู่คนเดียวนะคะสำหรับเราอยู่สวีเดนต้องมีคู่นะคะ ถ้าอยู่คนเดียวนี่ลำบากนะคะ ส่วนวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ ส่วนใหญ่จะได้แฟนช่วง midsommar นะคะ เป็นหน้าร้อนนะคะ เขาจะมีจัดงานคอนเสิร์ตงานปาร์ตี้เยอะนะคะ หรืองานสังสรรค์เยอะนะคะ เพื่อนๆ หรือที่นี่เขาจะมีชมรมนะคะ เกี่ยวกับกีฬานะคะ มีทุกอย่างนะคะเขาก็จะเป็นกลุ่มของเขานะคะ เราไปเข้ากลุ่มกับเขานะคะ สนุกดีนะคะ ที่นี่เขาไม่ค่อยหาที่ผับที่บาร์นะ หรือว่าเราเป็นคนไม่เที่ยวก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคนข้างบ้านหรือสังคมข้างๆนะคะ เขาไม่ค่อยได้ไปเที่ยวผับบาร์กันนะคะ เพราะว่าที่นี่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็จะไม่มีเวลาไปเที่ยวนะคะ แล้วที่นี่เขาจะมีวินัยนะคะก็เช่างานทำงานวันปกติเขาจะไม่ดื่มกันนะคะ แล้วเมาก็ไม่ขับนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีคนออกไปดื่มนอกบ้านนะคะ เพราะค่าแท็กซี่แพงมากนะคะที่นี่ เราแนะนำเรื่องหาคู่เพราะว่าที่สวีเดนนะคะ หน้าหนาวนะคะแทบไม่มีคนเดินผ่านนะคะ เพื่อนๆจะแปลกใจคนไทยนะคะจะไปหาแฟนได้ที่ไหนนะคะ <laughs> ไม่มีใครเดินมีแต่นกนะคะ <laughs> หมาก็ยังไม่มีเดินผ่านเลยนะคะ ที่สวีเดนนะคะ เพื่อนๆคงแปลกใจนะคะ ว่าเขาหาแฟนได้ที่ไหนนะคะในหมู่บ้านเรานะคะ มีแต่วัยปลดเกษียณนะคะเขามีแฟนกัน
เปลี่ยนคู่บ่อยยิ่งกว่าวัยรุ่นอีกนะคะ
หมอดูที่เมืองไทยนะคะ ถ้าอายุมากกว่า 30 ชอบแนะนำให้เรามีคู่ต่างชาตินะคะ อันนี้หมอดูนี่มีจิตวิทยานะคะ เพราะว่าคนไทยแต่งงานเร็วนะคะ แล้วแต่งก็ไม่มีเลิกกันด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ยาวนะคะ เพราะฉะนั้นผู้อายุมากกว่า 30 นะคะ ก็จะไม่มีว่างเท่าไหร่นะคะ เราก็เชื่อหมอดูนะคะเลยหาแฟนต่างชาติเอาเลยนะคะ <laughs> สมัยนี้ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปนะคะ ถ้าผู้หญิงมีงานทำนะ อาชีพมั่นคงนะคะ มีรายได้ของตัวเองนะ มีสิทธิ์เลือกนะคะ ไม่ได้เป็นถูกฝ่ายเลือกเหมือนสมัยก่อนนะคะ ถ้าเราคิดได้แบบนี้นะสมัยก่อนนะคะ จะไม่รีบแต่งเลยนะคะ จะอยู่เชิดๆเลยนะคะ สวยเลือกได้เลยนะคะ